สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเจ๊พรเต่างอยนะคะวันนี้เจ๊พรมาที่ตลาดเมืองสกลตอนเช้านะคะ มาพบกับพี่ชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่อ
ชื่อเบิร์ดครับ
พี่เบิร์ดนะคะ วันนี้อยู่กับร้านพี่เบิร์ดขายขนมครกค่ะเปิดให้ดูหน่อยค่ะพี่เบิร์ดค่ะ โอ้วันนี้ ขนมครกไส้อะไรคะพี่
เป็นข้าวโพดครับ
ข้าวโพดต่อไปค่ะต่อไป
ข้าวโพดเป็น ฟักทองครับผม
ฟักทอง pumpkin นะคะ This is pumpkin
แล้วก็
อันนี้
ต้นหอมครับ
ต้นหอมค่ะ ต้นหอม แล้วอันสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายก็ต้นหอมเหมือนกันครับ
ต้นหอมใครจะมาตลาดตอนเช้าเมืองสกลหน้าเซเว่นนะคะ ร้านพี่เบิร์ตจะขายขนมมงคลนะคะฝอยทองทองหยิบทองหยอด เม็ดขนุนแซนด์วิชดีๆใส่แซนด์วิชนะคะ
แซนด์วิชครับ10 บาทครับผม
ค่ะค่ะค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ นะคะ อยู่กับพี่เบิร์ดนะคะ พี่เบิร์ดขายขนมครกมีป้ายด้วยนะคะเผื่อ FC เจ๊พร500 คนจะมานะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะเอาไปต่อพี่น้องไปต่อ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆเจ๊พรก็พากัน มายามนะคะ ยามปูยามป่า เอาเว่าภาษาป่าที่ใดก็สิดีพี่น้อง อันนี้ fish this is a fish on the water นะคะปลาอยู่ในน้ำพี่น้องเลย <laughs> ภาคไทยค่ะเพราะเป็นอาเซียน ตอนนี้ this is a fish ได้ปลาทอดค่ะ เพราะว่ามันตายแล้วค่ะ <laughs> มันเป็นธรรมศาสตร์ของคนเฮานะคะ อันอยากกินอยากได้ก็มาตรงนี้นะคะร้านลาบก้อยนะคะ ตรงกะข้ามกับลาบก้อยไก่ทอด สกลเด้อค่ะ เมืองสกลซิตี้นะพี่น้องเอาไปค่ะไปค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะคือรถขายโอ่งนะคะโอ่งมั่งก่อนพี่น้องเอ้ยกรุณาตรงน้ำด่วนฝนสิตกแห้งแห้งค่ะ ในขณะนั้นเองไปร้านที่เจ๊พรชอบมากที่สุดนะคะ พี่แหนมมาเรียงไม่รู้แต่มีพี่อบ The this is a frog frog แปลว่ากบนะฟองนะคะ frog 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 อันนี้ this is a pig หมูค่ะเนื้อหมูย่างกับร้านคุณพ่อปัดแบบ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 สวัสดีค่ะ คุณพ่อ โอ้ยลูกสาวค่ะค่ะนี่นะมาซอย คุณพ่อตาลูกกตัญญูค่ะมาซอยกันทำมาหากินนะคะ ค่ะ อันไม่ทราบว่า ถุงละเท่าไหร่คะดิฉันเป็นยูทูบเบอร์เต่างอยกด subscribe ใบมะกรูด แล้วใส่มะขามเปียก กดติดตามเจ๊พรเต่างอยค่ะแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เจ๊พรก็ขออนุญาต มาเว้ามาจ่านะคะ แต่ว่าเจ๊พรก็เป็นคนสายบุญสุนทานนะคะ วัดนาคนิมิตนะคะ พุทธาภิเษกนะคะ เจ๊พรหมดพลังแล้วก็เลย สิไปนั่งสมาธิสวดมนต์สักวันค่ะพี่น้องจบจอยค่ะ สวัสดีค่ะ ซินเจ้านะคะ อยู่ที่ร้านตูบปากหม้อนะคะ โอ้ รู้สึกว่าพี่เขาอนามัยสุดยอดเลยนะคะ ซึ่งผมก็ไม่ตกไป เปิดโชว์หน่อยนะคะ 500 คนกำลังจะดูว่ามีอะไร แต่ว่าพี่บอกว่าเป็นเคล็ดลับเปิดไม่ได้นะคะ
มันยังไม่สุก
ค่ะ เพราะว่ายังไม่สุกนะคะ อันนี้ดูส่วนผสมของเขานะคะ อันนี้คืออะไรคะ
ปากหม้อค่ะ
ปากหม้อเมืองสกลซิตี้นะคะ
จ้า
อยู่ตรงกันข้ามกับปิ้งหมูนะคะ ไปกันเด้อค่ะพี่น้อง บ่แพงดอกค่ะ ร้านแหนมหมูของเจ๊ก็ยังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยววันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมานะคะ คุณแม่ของเราก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะคะ แต่ว่าคุณแม่ต้องมาบอกนะคะ ตอนนี้อยู่กับเจ๊พรเต่างอยซิตี้นะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณแม่
สวัสดีค่ะคุณลูก
คุณแม่ชื่ออะไรเจ้าคะ
ชื่ออึ่งค่ะคุณลูกค่ะ
คุณแม่อึ่งนะคะ คุณแม่นี่
ขายของอยู่บ่นี่ ขายของไหม
เป็นคนที่ดีที่สุดในโลกของเจ๊พรเต่างอยนะคะ กดซับสไครบ์ใบมะกรูด และอย่าลืมกดติดตามเจ๊พรเต่างอยนะคะ คุณแม่ของเราขายอะไรมั่งคะเนี่ย
ดูได้เลย
ดูได้เลย This is the fish ดุกนะคะ ปลาดุกนะคะ And the chicken ปิ้งไก่นะคะ And the ห่อหมกใบตองค่ะเนี่ย
ห่อหมกข่าปลา
ห่อหมกใบตองใส่ปลานะคะ And the ส้มปลาตองนะคะ ส้มปลานะคะ
ปลาตอง
อันนี้แจ่วบอง เจ๊พรเกิดมาก็ได้กินปลาร้า แล้วก็ทำนา ไถนารูดกับพ่อนะคะ ลูกสาวหล่าบ่ไปนานำพ่อ ว่าเพิ่นไปเรียนเย็บจักร คอยตาผู้บ่าวคู่ บูดผู้ยั่วละไปนั่งเย็บจักรผู้บ่าวคู่มามักแตนตำประตูเตอแม่คะ แค่นี้นะคะ กลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ว่างวดนี้ก็